อายุน้อยร้อยล้าน เปิดหกซุปตาตัวน้อย หาเงินล้านเก่งตั้งแต่เด็ก รวยด้วยความสามารถของตัวเอง ทำพ่อแม่ภูมิใจกันสุดๆ แต่จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก น้องเมย่า สาวน้อยหน้าตาน่ารักขวัญใจของโลกโซเชียล หลานสาวของตลกชื่อดังอย่างเท่งเถิดเทิง ที่ตอนนี้น้องเมย่านั้นกลายเป็นเน็ตไอดอลรุ่นจิ๋วมาแรงอีกคน ก็คงไม่ผิด เพราะแต่ละคลิปของน้องเมย่านั้นชวนให้ต้องหยุดดูในความน่ารัก ช่างพูด และมีความตลกเสมือนซึมซับจากเท่งเถิดเทิงเลยก็ว่าได้ แถมตอนนี้น้องเมย่านั้นโดดเด่นจนได้เล่นละครเรื่องแรกอย่างอ้ายข่อยฮักเจ้าเด้อ และล่าสุดก็ถอยรถหรูป้ายแดงคันใหม่ที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของพี่สาวและน้องเมย่านั่นเอง อันดับที่ ห้า สไปร์ศุกลวัฒน์เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับสไปร์ศุกลวัฒน์พวงสมบัติแรปเปอร์รุ่นเล็กที่มีอายุน้อยที่สุด แถมยังโด่งดังจากเพลงทน จนติดอันดับ แปดสิบเก้า ชาร์ต Billboard Global จากบรรดาเพลงทั่วโลก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เพลงไทยได้ติดชาร์ตเพลงดังกล่าว แถมล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยเรื่องน่ายินดีที่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่และใหญ่กว่าเดิมให้กับครอบครัวได้สำเร็จ พร้อมกับเขียนแคปชั่นอีกว่าสวัสดีปีใหม่กับบ้านหลังใหม่ เรียกได้ว่าตัวแค่นี้แต่ซื้อบ้านให้พ่อแม่ได้ ถือได้ว่าสุดยอดมากเลยจริงๆ อันดับที่ สี่ ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น สาวน้อยเจ้าของเพลงฮิตเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว โดยตอนนั้นลิลลี่นั้นเป็นเด็กสาววัยเพียง สิบห้า ปี ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น ที่โรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่หลังจากการปล่อยซิงเกิลแรกออกมา ก็ได้รับความนิยมแบบล้นหลาม จนตอนนี้งานเดินสายร้องเพลงมีไม่หยุดหย่อน และถึงแม้อายุเพียงเท่านี้ แต่ในระยะเวลาที่ทำงานมาราวๆสองปี สาวน้อยลิลลี่ก็มีเงินในบัญชีหลักล้าน และซื้อบ้านเป็นของตัวเองแล้วนั่นเอง อันดับที่ สาม เนตตี้สไปซี่ ด้วยวัยเพียงไม่กี่ปี แต่เนสตี้นั้นก็มีทั้งบ้านรถจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆ โดยเนสตี้เปิดตัวด้วยคลิปสอนแต่งหน้าลุคหรูหราหมาเห่า ด้วยเอกลักษณ์ด้วยความจัดจ้านแบบเด็กๆ ทำเอาชาวเน็ตนั้นกดแชร์กันแบบรัวๆ ทำให้สร้างชื่อเสียงให้กับเนสตี้สไปซี่ได้ในชั่วข้ามคืน และด้วยฝีมือการแต่งหน้าแต่งตัวที่เจ๋งจริงๆ ก็ทำให้เนสตี้นั้นมีงานเข้าอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ สอง แพรณัฐนันท์หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อน้องแพรพาเพลิน ใครจะไปคิดว่าเด็กน้อยวัย ห้า ขวบที่ทำคลิปสอนแต่งหน้าแบบน่ารักน่าเอ็นดูในวันนั้น โตขึ้นมาจะได้เป็น makeup artist ที่ผ่านงานระดับอินเตอร์มาแล้ว ด้วยฝีมือการแต่งหน้าที่ไม่ธรรมดาตั้งแต่เด็กๆ บวกกับพรแสวงของน้องแพร ก็ทำให้เลเวลการแต่งหน้าของสาวน้อยคนนี้พัฒนาไปไกลมาก จนตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าน้องแพรนั้นคือ makeup artist ชื่อดังในเมืองไทย และเป็นช่างแต่งหน้าที่ต่างประเทศยอมรับในฝีมือในวัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น อันดับที่ หนึ่ง อินเตอร์รุ่งลดา ซุปตาตัวน้อยที่โด่งดังมาจากผลงานละครหลายๆเรื่อง แถมยังเล่นได้ตีบทแตก อินกับตัวละคร จนถูกใจลุงป้าน้าอา ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องนั้นเก่งมาก ทั้งเรียนและทำงานไปด้วย แถมงานรุมยิ่งกว่าดารารุ่นพี่ซะอีก ขึ้นแทนเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เด็กกันเลยทีเดียว และเตรียมเป็นเศรษฐีตัวน้อยแล้ว เพราะน้องสามารถเก็บเงินได้หลักล้านจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนั่นเอง